สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เรื่องราวสองฝั่งโขงคลิปนี้ ทำคลิปดึงสติ หรือเตือนคนไทยเฮาโดยเฉพาะนะครับ ในฐานะมีประสบการณ์ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวสองฝั่งโขง และในฐานะผมเป็นคนไทยนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวไทย ผู้ใหญ่ใจดีจะไปช่วยความยากความจน คนยากคนจนใน สปป.ลาว หรือจะไปหาเมียลาว ไปหาแม่ฮ้างแม่หม้าย ฟังคลิปนี้จักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเกิดการดราม่าขึ้นมาแล้ว เพราะว่ามีคนไทยเฮาสองคน ไปเที่ยว สปป.ลาว โชคดีนะครับ ที่เอาคนลาวไปนำนะครับ ขับรถตู้เข้าไปเที่ยว จะไปทำบุญให้คนยากคนจน หรือจะไปหาจีบสาวแม่ฮ้างแม่หม้ายสาวลาวก็บ่รู้แล้วครับ แต่ว่าไปเจอแอดสายบุญของ สปป.ลาวนะครับเนาะ เรื่องมันก็เลยดราม่า ไปอ่านคอมเมนต์ใต้ช่องของสายบุญบางช่องก็ได้ครับเนี่ย บ่น่ามองคนไทยหรือบ่น่าดูถูกคนไทยเลยนะครับ น่าจะให้เกียรติคนไทย เพราะว่าคนไทยหลายๆ คนก็ส่วนหลายก็เป็น FC ของสายบุญนะครับ เรื่องมันก็คนไทยบ่พอใจก็คือว่ามีแอดสายบุญบางคนเนี่ย เข้าไปหาไปเห็นหนุ่มไทยสองคนนั่งอยู่บนบ้านกับคนลาวนะครับ แล้วก็กลับมาบอกสาวลาวว่าอย่าไปเชื่อคนไทย คนไทยอาจจะมาหลอกมาต้ม มาหาเด็กน้อย มาหาผู้หญิงแม่ฮ้างแม่หม้าย เอาไปเป็นเมีย หรือเอาไปเป็นแรงงาน อาจจะมาหลอกมาต้มคนลาว เขาเว้าแบบจั่งซี้ในคลิปอีหลีนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดการดราม่าขึ้น ทำให้คนไทยเฮาบ่พอใจครับนะ เนี่ยเห็นบ่ครับ มาโทษคนไทยเสียความรู้สึกนะครับ จักเขาสิไปหยังครับ คนไทยสองคนน่ะ เขาอาจจะไปเว้าเรื่องซอยเหลือคนลาว สร้างบ้านหรือสร้างห้องน้ำก็ได้ เขาเห็นในคลิปนะครับ หรือเขาอาจจะไปหาเมีย หรือเขาอาจจะนัดกับสาวลาวก็ได้นะครับ สายบุญบังเอิญไปทำคอนเทนต์แถวนั้น ไปซอยเหลือคนยากคนจนแถวนั้นพอดี ก็คิดว่าคนไทยบ่ผ่านแอดฝั่งพุ้นหรือจั่งใดนี่ครับนะ ดีนะครับ กองหลอนบ่มาจับคนไทยเฮานะ เพราะว่ามันเป็นยามกลางคืนนะครับ ประมาณทุ่ม 2 ทุ่มนะ สายบุญก็เอามาพาดหัวข้อว่าคนไทยโดนรุม ความจริงคนไทยบ่ได้โดนรุมครับ FC ฝั่งพุ้นบอกผมแล้วครับเนาะ เขาว่าเฮฟวี่ คนไทยไม่ได้โดนรุม ผัวเมียเขาทะเลาะกันใกล้กันนะครับ คนผัวเมียเขาทะเลาะกันแถวนั้นนะครับ ก็ไปหาว่าเขาไปหึงหวงคนไทย ทั้งๆ ที่คนไทยนั่งอยู่บนบ้านนะครับ บ่ได้รู้เรื่องรู้ราวหยังเลยนะครับ เพราะฉะนั้นรักข้ามโขง หรือเรื่องราวความรักสองฝั่งโขง หรือเรื่องราวต่างๆ นี่ ฝั่งแอด สปป.ลาว หรือคนลาวบางกลุ่ม ยังมีอคติมองคนไทยเฮาในแง่ลบอยู่ครับ ดังนั้นเนี่ย เฮาต้องเบิ่งช่องเขาเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ แล้วก็ยามเฮาเข้าไปหาไปฮอดไปถึงสาวลาว หรือได้นัดสาวลาวไว้จะไปจีบหรือไปซ่อยเหลือนี่ก็ต้องให้คนลาวไปนำนะครับ บ่ซั้นมันจะมีปัญหาในการถูกจับของหลอกของหลอน นี่ก็เฮ็ดคลิปเตือนกันไว้นะครับนะ โชคดีนะครับ หนุ่มไทยสองคนเอาคนลาวไปนำนี่นะครับ บ่ได้ฮู้ละว่าท่านแอบซุ่มเข้าไปจั่งใดนะครับ ก็มีหนุ่มสูงวัยไทยเฮาหลายคนครับ ที่แอบซุ่มไปหาจีบสาวแม่ฮ้างแม่หม้าย ตามชนบท สปป.ลาว ที่ผมนำเสนอไปหลายๆ คลิปนะครับนะ ไปหาเมียในรายการเปิดใจแหน่ ในรายการพ้อกันในเฟซบุ๊กหรือวอทแอปแหน่ ก็เข้าไปหาจีบหาลมสาวลาว เพื่อจะเอามาเป็นเมียอีหลีเลยล่ะครับ ก็บ่ได้ไปหลอกไปต้มดอกเนาะครับเนาะ แต่ว่าไปเจอเคสนี้ ไปเจอแอดสายบุญบางช่อง เขาก็คิดว่าคนไทยจะมาหาเอาคนลาวไปเป็นเมีย ไปหลอกไปต้ม เมียก็บ่ฮู้ครับ ในคลิปที่เขาตักเตือนคนลาวนำกันนะครับเนาะ เขาก็บอกว่าระวังให้ดี อย่าไปเชื่อคนไทยนะ เขาได้ข่าวว่าเขามาหาเด็กน้อยผู้หญิง หรือแม่ฮ้างแม่ม่ายว่าซั่นในคลิปนะครับนะ จึงเป็นสาเหตุให้คนไทยเขาบ่พอใจนะครับ ในช่องมีการคอมเมนต์ดราม่ากันมากมายนะครับ ดุเดือดเลยครับนะ เข้าไปอ่านใต้คอมเมนต์สายบุญบางช่องก็ได้ครับ เรื่องราวเมื่อคืนนะครับ ประมาณคลิปสองคลิปเห็นเขาเจ้าลงอยู่ครับ หาว่าคนไทยเฮานี่เข้าไปบ่บอกบ่หยังนะครับนะ ความจริงนั่นมันไปคนละอย่างครับ แต่ว่าไปเจอกันนะครับ คนไทยเฮาก็อาจจะไปทำบุญ หรืออาจจะไปสร้างบ้าน หรืออาจจะไปจีบสาวก็บ่รู้นะครับนะ ปัญหามันบ่ได้ผ่านแอดสายบุญเขานะครับ เขาไปเฮ็ดคอนเทนต์ ไปสร้างบ้าน ไปซื้อดินแถวนั้นพอดีนะครับเนาะ ไปเจอคนไทยเฮา ก็เลยมาหาว่าคนไทยเฮาโดนรุม จักโดนรุมแนวใดแล้วครับ เนี่ย ญาติพี่น้องคนไทยเฮาเห็นคลิปนี้ตกใจนะครับนะ ไปอ่านคอมเมนต์แล้ว โอ้ ญาติเขาโดนรุม โดนฆ่า โดนตีบ่ หรือจั่งใดก็บ่รู้นะครับ เขาก็สิคิดแบบนี้นะ ที่จริงนะบ่มีหยังเลยครับ คนไทยเฮาสองคนก็ไปนั่งบนบานอย่างเรียบร้อย คนลาวพาไปนะครับ อาจจะไปจีบสาวแล้วครับนะ เสือซุ่มสิงเฒ่าก็บ่ฮู้นะครับ เพราะว่ารายการเปิดใจสาวลาวมันดังนะครับนะ หนุ่มไทยเห็นสาวลาวมาเปิดใจหรือเอามาเฮ็ดคอนเทนต์ในช่องแอดต่างๆ เขาเอาผู้หญิงลาวมาโชว์ ก็หนุ่มไทยก็เห็นน่าสงสารก็อาจจะไปจีบ จะได้มาเป็นเมียก็บ่รู้แหละครับเนาะ หรือจะไปซ่อยเหลืออิหยังก็บ่ฮู้ เพราะฉะนั้นนะ คลิปนี้นะครับ เตือนกันนะครับ คนไทยเฮา ถ้าไปเที่ยวสาวลาวหรือไปหาจีบสาวลาวในชนบท หรือไปท่องเที่ยวในชนบทเนี่ย อย่ากลับกลางค่ำกลางคืนครับ 5-6 โมงแลงให้เข้าที่พักโรงแรมนะครับ มันจะถูกปรับนะครับ ดีนะมีคนลาวไปนำเนาะครับ เนี่ย ไปเจอแบบนี้บ่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเตือนกันนะครับนะ สำหรับคนจะไปเที่ยวลาวให้สืบหา เรียนรู้ประเพณีเขาบ้างนะครับ ว่าเขาออกหมู่บ้านแบบใด แกล้งนายบ้านหรือบ่ครับ เห็นบ่ เขาไปเจอแบบนี้มันก็เลยเป็นเรื่องดราม่ากันนะครับ ที่จริงเรื่องนี้บ่เป็นเรื่องเลยครับ เรื่องเล็กน้อยไปพาดหัวมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับ หาว่าคนไทยโดนรุมนะครับ ก็เลยคนไทยหลายๆ คน FC คนไทยเฮานี่แหละ FC สายบุญเขานั่นแหละ หลายคนบ่พอใจก็แชร์มาให้ผมวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ผมจึงได้ทำคลิปนี้ไปคลิปสองคลิป เตือนสติคนไทยเฮา เตือนฝั่งไทยเฮาอย่างเดียวครับ แอดฝั่งพุ้นเขาสิถ่ายทำคอนเทนต์อีหยัง สร้างเรื่องหยัง เฮาอย่าไปสนใจ เฮาเบิ่งเพื่อความเพลิดเพลิน เตือนคนไทยเฮาดีกว่าครับนะ ป้องกันการถูกจับ ป้องกันการถูกหลอกนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ประเพณีเขานะครับ เฮาก็ไปกลางค่ำกลางคืนนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาสิไปซ่อยเหลือเขา บางคนนะ เขาก็จะมองเฮาในแง่บ่ดีนะครับ ถ้าบ่ผ่านเขา บางคนก็จะไปหาเมียลาวอีหลีนั่นละ มันก็บ่ได้ง่ายคือเขาเว้ากันละ เพราะฉะนั้นคนไทยเฮาต้องพินิจพิจารณาตัวเองนะครับ อย่าไปเห็นผู้แสผู้สาว อยากเอาเขามาเป็นลูกเป็นเมีย หรือเอามาเฮ็ดงาน หรือจั่งใดก็บ่ฮู้แหละครับนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปสุ่มสี่สุ่มห้าครับ ให้ไปแบบระมัดระวังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เล่าให้กันฟังประมาณนี้ เพราะว่าคลิปไปอ่านใต้คอมเมนต์ของสายบุญที่เขาไปเจอคนไทยเฮาสองคนน่ะ แต่มันดราม่ากันหนักนะครับ FC ก็เลยแชร์มาให้ผมวิเคราะห์วิจารณ์ บ่วิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ขอแค่ว่าเตือนคนไทยเฮา ถ้าจะไปเที่ยวประเทศลาวก็ต้องเรียนรู้ประเพณีเขานะครับ เข้าไปให้ถูกเวลาถูกต้องนะครับ ให้ไปกับคนลาวนะครับ ให้คนลาวเป็นบังหน้าไว้ ป้องกันการถูกจับนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ประเพณีเขานะครับ ยังบางคนยังมองคนไทยเป็นในด้านลบอยู่ครับนะ หาว่าเฮาจะไปต้มไปตั๋ว อิหยังก็บ่รู้ครับ ในคลิปเขาเว้ากันนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ดึงสติสตางค์คนไทยเอาขึ้นมา เบิ่งคลิปเพื่อความเพลิดเพลินครับ สวัสดีครับ